สวัสดีค่ะครูจ๋าสะใภ้อีสานนะคะ วันนี้ได้ของทานเล่นค่ะ สิ่งที่ได้มาก็คือเมี่ยงคำค่ะ เป็นอาหารว่างสมัยโบราณนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยใบชะพูนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่สูตรใครสูตรมันนะคะ แล้วแต่ความเด็ดความชอบนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ขิงอ่อน พริก ตัดพริกให้หน่อยค่ะคุณ เราต้องตัดพริกเป็นอันเล็กๆนะคะ ในกล่องที่เขามีมาให้นี่ก็จะเป็นแบบ บางอันก็ยังไม่ได้ทำนะคะ อย่างเช่นมะนาว แล้วก็พริกนะคะ เราจะตัดออกเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะมาห่อรวมกันนะคะ คุณขากระจายหมดเลยค่ะ แล้วก็มีหอมนะคะ ที่จริงบางร้านเขามีกระเทียมให้ด้วยนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่คนชอบนะคะ พอแล้วค่ะคุณคะ เผ็ดค่ะ โอเคค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาห่อกันกันนะคะ ห่อให้ดูหน่อยสิคะ วิธีกินนะคะ อย่างนี้เลย ใส่อย่างละหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะแบบพอเวลาเราห่อมันจะล้น อย่างละอันสองอันค่ะ ตอนเด็กๆก็จะเลี่ยงอะไรที่เป็นของเผ็ดร้อน สิ่งสำคัญเนี่ยค่ะ มะพร้าวคั่วค่ะ จะอร่อยตรงมะพร้าวคั่วนะคะ แล้วก็จะแซ่บตรงมะนาว ใส่มะนาวไปสองสิคะคุณ โอเค แกล้งคนที่บ้านนิดนึง เอาเลยค่ะ ใส่น้ำจิ้ม ติดนิ้วไปก็ต้องทานนิ้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการทำนะคะ ห่ออย่างนี้ค่ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะ ห่อนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ โอเค ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ครูจ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ